รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี เอช เอช Refinement Lazada
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ธงทองคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Good morning และเรามา
Good morning
Good morning
Morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ เอ็ม จี และ Lazada วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นเพื่อนซีเหมือนกับกรรมการทั้งสามคนเลย
เหรอ
โอ้ยต้องบอกเลยว่าสวยวันนี้ผมขอเอาใจตัวเองวันหนึ่งนะฮะ
นี่ เขารับเธอเป็นเพื่อนแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิฮะเดี๋ยวผมว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเชิญมาแล้วถามเขาว่าผมยังเป็นเพื่อนกับพี่กับน้องเขาอยู่หรือเปล่า
เออ เออ
เพื่อนกับพี่กับ
เออ
อ่า
น้อง
คนแรกเลยครับนั่นก็คือน้ำหวานภูริตา สวัสดีครับน้ำหวาน
สาวสวยเหมือนพี่กัน
ธีมสีฟ้าสดใส หน้าหวานเหมือนชื่อเล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย ธีมเดียวกับพี่ไก่เลยฮะ
โอ้ย
น้ำ
สงสัยวันนี้เราจะชนะหรือเปล่านะ
ไม่แน่นะอ้าวจะชนะไม่ชนะอยู่ที่ว่าเราทำอาหารเป็นหรือเปล่าวันนี้
<laughs> เคยทำค่ะ
เคยทำแสดงว่านานมากแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ได้เข้าครัวมานานมากแล้วค่ะ
จริงเหรอแล้วตอนนั้นที่เราทำจำได้ไหมว่าเป็นเมนูอะไร
ทำแบบสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
จำได้ไหมคนกินอาการเป็นยังไง เมนูนะ
ทุกวันนี้เขายังไม่รับโทรศัพท์หนูเลยอะค่ะ
วันนี้เดี๋ยวให้น้ำหวานมาปรุงอาหารให้กรรมการชิมจะอร่อยไม่อร่อยอันนี้ไม่รู้
คนห่วงของ
ค่ะ
อ่า
นะจ๊ะพร้อมนะคะ
เอาให้เต็มที่
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
คนต่อไปค่ะคนนี้ต้องจับตามองดีๆนะคะเพราะเขาบอกเลยว่าคนนี้เขาแบบเป็นเชฟทำอาหารเก่งมาก
จริงเหรอ
โอ้ เลิศ
จริงๆ
จริงเหรอ
เขาคือสิตาชื่อ
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเชฟด้วยเหรอลูก
น้องผม
ไม่ใช่
น้องผม
เออ
อ๋อ
ทำอาหารเก่งมาก
อืม
สี่อย่าให้พี่ไข่ท่าสี่สี่พูดสี่ทำอะไรเป็นบ้างกระพงกระเพราไข่จงไข่เจียวอะไรพูดไป
โอเค ได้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 ไข่เจียวกะเพราได้ได้ได้
ไข่กะเพราได้เหรอ
เออได้
ไม่ใช่แล้วอันนี้บอกแล้วน้องผมเป็นเชฟและจริงๆเขามีเออเขาขายขนมปังด้วยอะไรนะ
ใช่ค่ะชูชูเบคเบเกอรี่
เป็น ซึ่งต้องบอกเลยว่าในนั้นเขาสามารถเอากะเพราไปยัดใส่ขนมปังแล้วส่ง
ชูเบเกอรี่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่มันมีนะมันมี
เออมันมี
เปลี่ยนจากกะเพรายัดขนมปังเป็นเอาขนมปังอ่ะยัดปากมันได้ไหม
ขอขนมปังด้วย
เออเรามีคู่แข่งแค่คนเดียวคิดว่าจะชนะน้ำหวานไหม
ยัดตังใต้โต๊ะพวกเราสิ
ได้ต้องได้แหละ
เอ้ยเขาเขาจิกกันเองแล้วนะเขาจิก
เออ
เออ
กันเองพร้อม
สิตา ถ้าอยากชนะยัดตังพวกเราสิ
อะไรนะ
สิตาพร้อมนะคะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยค่ะ
ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ยัดตังมา
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเมนูปริศนานะครับสำหรับคนที่ตอบถูกสามารถเลือกเมนูเลยว่าเราจะทำเมนูนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราจะโยนให้อีกฝ่ายนะฮะส่วนผู้ที่แพ้เนี่ยเราจะมี ซี เอ็ม ซี ให้เลือกเมนูที่จะต้องทำในวันนี้นะครับเมนูปริศนา
อุ้ย
สามารถเป็นเมนูอาหารอะไรได้บ้างใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลย
ร้องอย่าร้องเลย มากันครบหรือยัง
มีห้าพยางค์นักร้องอ่ะนักร้องคนนั้นชื่ออะไรเขามีแฟนชื่อดาวอ่ะเอ้ย
เขามีแฟนชื่ออะไรนะ
อ่ะ
ดาว
น้ำหวานกด
ดาว
น้ำหวานตอบว่าห้าพยางค์
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้ง ผิดอยู่ครับ
จริงเหรอ
มีแกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้ม
มีคำว่ากุ้ง
แกงส้มผัก
อะไรอะแกงส้ม
กุ้ง
ผักกาดผักกาดกุ้ง
แกงส้มอะไรแกงส้มอะไร
ผักรวมกุ้งผักกาดกุ้ง
แกงส้มอะไรกุ้งอาสีตากดสีตาตอบว่า
หรือว่าผักกาด ผักรวม
แกงส้มผักกาดกุ้งเหรอ
แกงส้มผักกาดกุ้งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
รวม
มีผัก
ทำเหมือนจะถูก
รวม
แกงส้มผักอะไรกุ้ง
รวมรวมรวมอะไรที่มันมายังมาครบหรือยังมาครบหรือยัง
รวมกุ้งแกงส้ม กดได้เลย
รวม
กดใส่กด
มาครบหรือยัง
ก็อะไรอ่ะ
อ่ะสีตา
กดแล้วไม่ได้ไม่รู้ผักรวมกุ้ง
มาครบหรือยังมาครบหรือยังอะไรที่มันมาให้ครบครบว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยผักรวมกุ้งผักรวมกุ้งผักรวมกุ้ง
แกงส้มอะไร แกงส้ม
แกงส้มผักรวมกุ้ง
แกงส้มผักรวมกุ้งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ย โอ้ ย
สีตาสีตา
เป็นการบอกใบ้ที่
ยกมือพนมมาว่าหนูคิดได้เองหนูตอบเอง สีตาครับ
แกงส้มยาก
แกงส้มผักรวมกุ้ง
ยากไหมนะ
ยากนะ
จะทำเองหรือโยนให้น้ำหวาน
ทำเองเฮ้ย
ทำเอง เออ
อย่าบอกนะว่าเพื่อนได้กะเพรา
สิตาละตอบแบบมั่นใจละว่าจะทำเองกับเมนูแกงส้มผักรวมกุ้งชนิดที่ไม่มีลังเลแม้แต่น้อยล่ะแล้วก็ปล่อยให้น้องน้ำหวานละไปลุ้นกับเมนูเซียมซีเสี่ยงทายไปละอ่ะเราไปลุ้นน้องน้ำหวานกันดีกว่า
เดี๋ยวเซียมซีขอดวง
อ่านี่นะเอ้ยอันนั้นเลยเหรอเลือกเลยเหรอ
อันนี้อันนี้นะมา
น้ำ
ดีแล้ว
จริงเหรอ
และน้ำหวานได้ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้ง
จริงเหรอ
ง่ายกว่าเอาละฮะและตอนนี้
ข้าวผัดจะยากนะทำให้อร่อยอ่ะ
ประจำสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
ก่อนจะถึงช่วงหน้าละตอนนี้เรามาชมพวกเขาหาวัตถุดิบกันก่อนนะโดยที่น้องน้ำหวานแล้วก็เลือกของที่จะไปทำเมนูข้าวผัดกุ้งแล้วล่ะครับอ้าวแต่จะทำอย่างไรนั้นไปฟังเคล็ดลับน้องกัน
ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่ไข่ แล้วค่อยเอ๊ะหรือไข่ใส่สุดท้ายใส่กุ้ง ใส่ข้าวปรุงรสหรือใส่ไข่ก่อนแล้วผักไปใส่ตอนไหน
นั่นมีงงนิดๆอ่ะคราวนี้เรามาดูน้องศิตาเลือกผักเอาไปทำแกงส้มผักรวมกุ้งกันครับแม่ น่าจะหยิบครบแล้วนะน่าอ่ะแล้วก็ต้องเปิดโทรศัพท์ดูสุดซะหน่อยล่ะก็ไม่ผิดกติกานะครับแหมตั้งใจดีจังเลย
มันดูเป็นเป็นเมนูที่ง่ายแต่ว่าหนูไม่เคยทำข้าวผัดมาก่อน แต่หนูว่ารอดอะ
มั่นใจมากว่าจะแพ้
น้ำตาลนะคะ
อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยเพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองช่วง cooking ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสลิมมา ทิพยประกันภัย อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำไอแต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูอาหารกันเราต้องมาจับไข่เพื่อเลือกคณะกรรมการประจำสีกันก่อนนะจ๊ะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าในนี้ มีไข่ทั้งหมดหกใบ สามใบเป็นชื่อคณะกรรมการและอีกสามใบ ไม่มีใครเลยช่วยตัวเองนะจ๊ะ
พี่ผัดพี่ไก่พี่ใบพี่ผัด
ทำเองทำเอง
ไม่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 ทำเองสิคะว้าทำคนเดียว
ทำเองทำเอง
ทำเองพี่ผัด
อันนี้หวานเปิดเลย
พี่ผัด
พี่ผัดไทยค่ะ
สรุปน้องศิตาน้องต้องทำเมนูแกงส้มผักรวมกุ้งอ่ะแล้วก็เลือกวัตถุดิบมาดังนี้ อ่าดูไม่ยากอ่ะแต่ที่น่ากลัวก็คือน้องต้องทำเองนี่สิอันตรายสุดๆอ่ะมาดูน้องน้ำหวานของเราบ้างนะครับกับเมนูเสี่ยงเซียมซีคือข้าวผัดกุ้งอ่ะซึ่งดูแล้วก็ไม่ยากเลยแล้ววัตถุดิบก็ครบครันและแถมมีพี่ผัดไทยเป็นผู้ช่วยด้วยที่เหลือคือพี่ไก่พี่ทงทงก็ต้องคอยดูคอยเชียร์กันไปนะครับ
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
แกงส้มมาสิ
เริ่มเลยครับมีเวลา ยี่สิบ นาทีนะ
เราต้องแบบล้างมือก่อนปะ
ฉันจะมายืนดู
ทำได้
สีตา
ยายาช่วยด้วย
เอาแล้วฉันจะรอดู
ยายาช่วยด้วย
ฉัน ช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกศิตาเธอเป็นลูกผู้หญิงเธอต้องหัดเข้าครัวไว้
น้ำหวานสบายเลยมีแม่ผัด
น้ำเนี่ยต้องต้องกินทั้งตำบล
ฝั่งนู้นยากเลยนะ
ดีนะแม่
ยืนให้กำลังใจหนูก็เหรอตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่รอให้มันเดือดก่อนละ
อ่ะโอเค
งั้นหั่นผักก่อนก็ได้แก้เขินกันไปสำหรับน้องศิตาอ่ะมาดูน้องน้ำหวานแล้วก็หั่นคะน้ากับมาดนิ่งๆสมาธิดีเยี่ยมไม่เหมือนครัวนี้เลย
รู้ไหมว่าผักเนี่ยคืออะไร
ผักอะไรอ่ะ
พันน่ะ
เอาคะน้าแกงส้มให้จะตกให้หัวที่มันในกระทะ
อันนี้ผักอะไร
ผักกวางตุ้งจะมาใส่แกงส้ม
ก็ต้องเหรอใช่ไหม
ผักรวมมีสองอย่างมันคือผักรวมได้ยังไง
แม่มีอีกมีแกงผักแคด้วยเนี่ย
ทำอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้ปั่นกระเทียมเรียบร้อยแล้ว
มันต้องเด็ดแต่ฉันบอก
สับตะไคร้เรียบร้อยแล้วเอ้ยเขาเรียกอะไรนะคะน้า
ยังไง
อันนี้แครอทขาวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หัวไช
ไม่ปอกนะลูก
จะหั่นซะแล้วละเอาปอกก่อนก็ได้นะครับน้องศิตาอ่ะส่วนน้องน้ำหวานแล้วก็ปอกหอมหัวใหญ่แล้วล่ะครับนั่นอ่ะแล้วปอกหัวไชเท้าเสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงต่อทันทีละสำหรับครัวน้องศิตา
แกงส้มผักรวมนะจ๊ะของศิตา
ใช่จ้ะ
ส่วนของน้ำหวานนี่บอกเลยว่าง่ายมาก
นี่ไง
ยังไม่ได้ใส่ผักอะไรนะปรุงเครื่องก่อนโดยน้ำตาลปี๊บ
กุ้งยัง
ให้น้ำหวานให้น้ำตาลเนี่ยมันเข้าเนื้อนี่นะ
ให้น้ำตาลมันเข้ากับเนื้ออ่า
เนื้อนี่นะ
ปรุงไปก่อน
มะขามเปียกแล้วเอาที่หนูอยากจะใส่
มันง่าย
บอกไก่จะไม่บอก
อ้าวหนูพูดแล้วนะว่าง่ายมันต้องอร่อยด้วยนะ
แต่ว่าทำให้อร่อยมันยาก
นั่นแหละ
เขามีแต่ผ่าหลังที่ผ่าท้องกุ้งกูอยากจะบ้า
ใครก็ได้เอาหนูไปเก็บที่แม่ตัวนี้มันไม่ขี้ว่ะ
ตัวนี้ไม่มีขี้
ตัวนี้มันไม่ขี้
สงสัยว่ามันขี้ไปแล้ว
อ่าขี้ไปแล้ว
ศิตาน้ำหวานเขาดูขี้ออกง่ายมากเลยนะ
แล้วแต่หนู
ก็แค่
แล้วแต่หนูไง
อ๋อมันขมเหรอขมหรอกแม่ชีวิตเราขมกว่านี้
ชีวิตเราขมกว่านี้อันนี้น้ำตาไหลแล้วนะกูเนี่ยหวานอมขมกลืน
ใช่ค่ะ
ศิตาอย่าว่าอย่างงู้นเลยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยสักสองพันไหมแม่ช่วย
เอามาห้าพันเลยแม่กุ้ยขอ
เอามาห้าพันเลยลูกห้าพัน
แล้วให้หนูแจ็คพอตสองหมื่นแล้วแบ่ง
ฝั่งนู้นไม่ต้องทำแล้วศิตาชนะค่ะ
ใจเย็นค่ะขอโอกาสหนูหน่อย
ฝั่งนู้นเขาใช้เงินฟาดหัวฟาดหางกันแล้วนะ
ขอโอกาสหนูหน่อย
และและชิมกันชิมเป็นไง
อร่อยเหรอ
อร่อย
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 อีกแล้ว
ชิมนิดเดียวอร่อยว่ะ
อีกแล้วอร่อยอีกแล้ว
หมายถึงว่าแกงหรือเรา
เราเนี่ยแหละได้ค่ะ
ขาดแล้ว
กินได้อะ
เอาให้อร่อยสิเอาให้อร่อยสิเจ็ดนาทีสุดท้ายทันไหม
มันเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวใส่เปรี้ยว
อุ้ยเอาข้าวผัดลงแล้ว
ไม่มีอันนี้เอาน้ำนี่ไปไปไป
น้ำ
เนี่ยเอาเนี่ยไม่ไปใส่ไปน้องศิตาบอกเลยว่าทักษะการเข้าครัวนั้นค่อนข้างติดลบตอนที่สงสัยคืออะไรหนึ่งวิธีการทำแกงส้มนางหยิบพริกแกงแล้วต้มเอาใส่น้ำแล้วใส่พริกแกงเลยโดยจะไม่รอให้น้ำเดือดก่อนอันนี้คือผิดอันแรกและหลังจากนั้นนางก็จะใส่ผักเลยดูแล้วไม่น่าเป็นไม่น่ารอดแต่ที่สำคัญปรุงรสก่อนจะใส่ผักใส่กุ้ง มันจะรู้เรื่องไหมล่ะ
แล้วเอาช้อนคนหน่อยช้อนคน
เออแล้วเขา
ก็บีบน้ำมะขามเปียกออกมา
เออแล้วคุกบีบีบีไปเออ
หมดกันกูหมดกันแล้วหมดกันแล้ว
โอ้ละครัวแห่งความวุ่นวายละคราวนี้เรามาดูครัวที่เงียบสงบสำหรับข้าวผัดกุ้งแล้วก็เติมรสชาติกันไปเบาๆแล้วก็น่ากินทีเดียวอ่ะและน้องสิตาแล้วก็กลับมาชิมอีกหลายครั้งเลยนานๆอ่ะยังไม่ได้สักทีก็ขอเติมน้ำตาลปี๊บลงไปสักหน่อยดีกว่า
ชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้ว
พอใจแล้ว
ยังยังไม่ได้ชิม
ชิมครั้งที่สิบห้า
ผมเป็นไก่นับเลยเหรอ
ไม่พี่ไก่นั่งนับอยู่
เป็นไงฮะน้ำหวาน
นี่ปิดไหมปิดไหมปิดก่อนไหม
อันนี้ชิมครั้งที่สอง
ตอนนี้สีตาทำท่าจะตักใส่หม้ออบแล้วนะคะ ใส่ผ้าอบแล้วนะคะ
ไปยืนดูของสีตา เพราะดูแล้วสนุกดี เพราะว่าเธอทำอะไรเธอก็จับใส่จับใส่จับใส่ เธอไม่รู้หรอกว่าอะไรใส่ก่อนหรือใส่หลัง ก็ไม่รู้จะรสชาติออกเป็นยังไง กุ้งก็ไม่ปอกหัวค่ะ หนวดยังอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นยังไง
นางทำกับข้าวเองวันนี้นะครั้งนี้ต้องยอมนะเออ
เอาน้ำเทใส่
เอาน้ำแต่น้ำไม่พอ
อืมหนูว่าใส่น้ำมันหอยแล้วดีขึ้น
จบไหม
จบก็ได้ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ
ที่แรกเราก็ว่าข้าวผัดน่าจะง่าย แต่ทำไปทำมาก็ไม่ง่ายค่ะ มันยากตอนปรุงรสนะน้องชิมหลายรอบเหมือนกัน แต่ว่าน้องก็ไม่ขาดกำลังใจนะเขาก็อีกนิดนึงแม่อีกนิดนึงคือเขามีความกล้า เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ
เอาสีตาต้องอันนี้ปิด
มา
สีตาต้องฝานี้ปิด
เร็วเร็วสิเร็ว
สีตาสีตาสีเขียวเสร็จเป็นที่แรก
สุดยอด
อยากชิมอีกไหมไม่แล้วนะปรุงไม่ได้แล้ว
สีแดงเสร็จเป็นทีมสุดท้ายเอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าจ้า
รสชาติเป็นยังไงคุณเนี่ย อันนั้นก็ชิมสิบห้าครั้ง
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเป๊ปซี่ โซฟีชาโคเฟรช
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่
ลูกชะนีมา
เดอะพิซซ่า สิบเอ็ด สิบสอง อ่าเอาใครก่อนดีเอาสีตาก่อนดีกว่า มั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจอร่อย แต่ชิมไปกี่ทีนะครับพี่ไก่พี่ไก่นับอยู่
ห้าครั้ง
สิบห้าครั้ง
คือพี่ไก่นับ
มั่นใจน้ำหวานครับข้าวผัดไม่ได้ทำง่าย
ไม่ง่ายเลย
ๆ แต่เป็นข้าวผัดจริง ๆ แต่รสชาติหนูมั่นใจไหมโอ้หนูเงียบนานมาก หนูเงียบนานมากน้ำหวาน
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจว่าสีตาเข้าครัวครั้งแรกแต่ทำเสร็จคนแรกแล้วบอกว่าอร่อยด้วยนะจ๊ะอุ้ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย
หนักช่วย
มาเริ่มชิมของศิตาก่อนและเมนูนี้มีชื่อว่า
ให้หนูพูดเลยเหรอ
ใช่
อ้าว เธอไม่พูดตอนนี้เธอจะไปพูดตอนไหนล่ะ
โอเค
พี่ตามหนู
แกงส้มล้มแล้วลุก
แกงส้มล้มแล้วลุก
โอ้ยชื่อดี
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ากรรมการชิมแล้วจะลุกได้ไหม
อยู่ก่อน
คน
ครับ
ได้กลิ่นมะขามเปียกยังไม่สุกอ่ะ
ทำไมพี่ผัดรู้ว่า
มันเออมันดิบ
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ผัดช่วยทีมนั้นไง
ว่าไม่ยุติธรรมนี้
อืม
อืมอืม
อุ้ย
อืม
อุ้ยไม่อยากเชื่อ
แกงบวชผักรวมอร่อยมาก มันหวาน
อืม
กับเปรี้ยว
อืม
มีหวานกับเปรี้ยว
แค่นั้นเลย
จริงๆก็คิดว่ากินมะม่วงจิ้มกะปิอะไรก็ได้เลย คือเค็มเบามากจริงๆแล้วถ้าจะดีมากเลยคือต้องไปปรุงอีกหน่อยอ่ะ
อ๋อแล้วใส่น้ำแข็งไหมพี่
มัน ไม่ต้องใส่ ไม่ได้ค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันให้เวลาอีกนิดเอาไปทำใหม่
โอ๊ย
ทำใหม่คือปรุงใหม่หรือเททิ้งแล้วทำ
เอาไปเริ่มใหม่ค่ะ
ไม่
เสียดายอ่ะ
ที่ผัดพูดก็เห็นภาพเลยนะ
ฮะ
เออ
อืม
ว้าว
ยัง
ดูรู้
อืมแกงบวช
มันต้องมัน
ไม่หมดละ
ดูหน้าเขาก่อน
ต้องใส่น้ำปลาร้า
ยังไงพี่ไก่
มันไม่เรียกพวกมาเลยอ่ะมันเอาเปรี้ยวมาอย่างเดียว <laughs> ถามว่าเปรี้ยวไหมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนำมา
เปรี้ยว ฮะ
มาอย่างเดียว
เออ
หวานเหรอไปบ้านเพื่อนเค็มเหรอไปบ้านญาติ
อ่าหวานแวะหวานแวะ
เค็มยัง
หวาน
อีกคนนึง
ไม่มา
แวะเค็มแวะ
มันไม่มาเลยถามว่ากินได้ไหม
ต้องกินกับข้าวหรือเปล่า
มา
โอ้ยลองมาลองดู พี่ธงอาจจะชอบนะเพราะพี่
ต่อเลย
อืม
ธงเป็นคนที่กินอะไรก็อร่อย
อ่า
ก็อาจจะเข้าข้างหนูเข้าบ้าน
ได
ใช
เดียวกัน
้
่
พี่ธง
มันเอาไปทำใหม่ดีกว่าวะ
ว่าเด็กหรือเปล่ามะมันเกินไปหรือเปล่าคะเด็กเขาก็มีหัวใจค่ะ
พี่พี่ธงเชื่อไหม
โอ้โห โอ้โหมาตรงเนี้ย
มันเปรี้ยวอย่างเดียวอ่ะ
มันยังไม่เสร็จอ่ะ
เออ
อีกห้าร้อยเว้ย
มาเปรี้ยวแล้วก็ผัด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 
กุ้งเนี่ยน่าจะใส่ใบมีดโกนมาด้วย
ทำไมครับ
เขาจะได้ตัดหนวดโกนหนวดตัวเอง
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมพี่ธงพูดไปว่า
ทำใหม่
โอ้โห จริงอย่างหนึ่งคือมันเปรี้ยวและ ความเปรี้ยวนั้นน่ะ เหมือนมันไม่น้ำมะขามเปียกไม่สุกเนาะ
อ่ามะขามเดือด
อืมไม่หวานนะ
ไม่หวาน
อ่อนเค็ม
อ่อน
มาก
ไม่ได้พา
อ่อน
ถ้าเธอใส่ปลาร้าเชื่อ
เพื่อน
เออ
ฉันจะใส่ปลาร้าเข้าไป อร่อย
ปลาร้าของ
ร้านทงทงลงเรือ
โอ้โห
เปรี้ยวจนไม่กล้ากินกุ้งอ่ะ
ส้มผักกาด
ศิตาตังแม่ เอาเงินคืนไป
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
โอ้
งามเจ็บ
ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรสิตา
แล้ว
ถึงครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้าครัวแต่พี่ขอร้องว่าอย่าเข้าอีก ข้าวผัดไม่ได้ง่าย
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายและเมนูนี้มีชื่อว่า
ข้าวผัดกุ้งกิ้งกล่องแก้ว
กุ้งกิ้งกล่อง
กุ้งกิ้งกล่องแก้ว
กุ้งกิ้งกล่องแก้ว
แต่เมื่อกี้แกงส้มล้มแล้วไม่ลุกนะ
ไม่ลุก
เออโทษนะแกงส้มเมื่อกี้ไปแล้ว
อันนี้ทีมคุณค่ะคุณผัดไทยค่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ข้าวเป็นไงฮะ
เขาผัดได้หอมมากรสชาติกลางๆค่ะเอาไว้ปรุงได้ถ้าอยากปรุงเพิ่มทานค่ะ อร่อยแต่จะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวสิตาว่า ไอพี่จะพูดตรงไปตรงมาพี่ก็พูดไม่ได้เพราะว่าสิตาเขาก็ไม่เข้าใจ
โอ้ดราม่าแล้วดราม่ามาแล้วดราม่ามาแล้วดราม่ามาแล้ว
ตาก็ไม่เข้าใจเขาคิดว่าเออพี่อาจจะเข้าข้างน้อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากกรรมการ
เดี๋ยวก่อนอันนี้จะร้องไห้หรือข้าวติดคอ
เออ
รสชาติโอเคค่ะแต่สิตาคงไม่พอใจอ่ะ
เขาจะว่าเราไหมเนี่ยถ้าเราพูดอะไรไม่ดี
พี่ไก่พูดตรงๆได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอะไรผมวิ่งก่อนครับ
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ พี่ระแวงนะเนี่ย
ระแวงต้องระแวง
สิตาเธอทำให้พี่ไก่กลัวได้นี่เธอไม่ธรรมดานะ
กลัวมันเอาแกงส้มราดหัวพี่ ของเขาอร่อยนะใช้ได้นะอันนี้เขาผัดเนี่ยเออมันมันมีรสชาตินะ
ถ้าจะชมมาอยู่ข้างๆตรงนี้
โอเคหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้ว ตัดสินเลย
ตัดสินเลย ตัดสินเลย อ๋อดี อันนี้ เขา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 เคลียร์กันเองแล้ว
ระวังนะ
อันนี้ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
เพราะสิตาไม่ตีแม่
แล้วสิตาตีพี่ตรงๆไหม
ตี
แต่เมื่อกี้กุ้งสิตาอร่อยนะ
นี่
แม่เมื่อกี้ยังบอกไหมแม่
พี่กินกุ้งไหมเหรอ
พี่แม่กินกุ้ง
แต่เน้นข้าว
ระวังนะ
มวยคนละคู่คนละม้วน มวยคนละคู่ อันนี้หอมกินเข้าไปมีรสชาติมีความเค็มปลาแรม
มากุ้งบ้างอันนี้ชิมกุ้ง
มันบอกไปข้าวผัด
กุ้งเขาอร่อยกว่ามึงเยอะ ผัดเขาผัดดีรสชาติดีกุ้งดี
อ่า
ทุกอย่างดีหมด
ครับ
แต่ของหนูดีกว่า
<laughs>
หนู ไม่มาทำจะดีกว่า อร่อยมากค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้ฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ ยกแบบไม่กล้ายกแบบแย่ๆทำไมสีแดงชนะ ยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
อย่าอธิบายเยอะ มันเจ็บ
หมายถึงว่าสีตาเจ็บ
กูเนี่ยจะเจ็บตัว
โอเคครับและสีที่เราไปชิงแจ็คพอตกันเราคือสีแดงน้ำหวาน น้ำหวานครับกติกาแจ็คพอตของเราง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะส่วนห้าสิบห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลนะฮะแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า พร้อมนะคะน้ำหวาน
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหมุนลงแรงๆได้เลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแน่ ไปฮ่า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 สิ เฮ้ย พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทอันสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ค่ะสิตาก็มีหนังนะคะที่จะเข้าโรงนะคะชื่อ หนึ่งร้อย ค่ะแล้วก็มีช่องสิตาชูนะคะแล้วก็ Instagram สิตาชูค่ะ
โอเคค่ะอ่ะน้ำหวานค่ะ
ค่ะก็ของหวานนะคะก็มีละครกำลัง on air นะคะทางช่องสามค่ะเรื่องพิศวาสฆาตเกมค่ะก็ฝากติดตามเพราะว่าเรื่องนี้หวานเล่นรับบทเป็นนางร้ายครั้งแรกของชีวิตเลยค่ะใช่ค่ะฝากนะคะถ้าอยากตามแบบทุกวันก็คือไอ ไอ จี Instagram หวานหวานจุดพีค่ะ
โอเคแต่ไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับขอบคุณครับ เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองมาจากซีรีส์วายเรื่องอะไรครับ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับผมหรือว่า Cutie Pie Series ใช่ครับ
มันเป็นไหมเออ
เอาไก่มาเป็นครับพี่
อย่าช้าสิคะอย่าช้านะคะ
เอาน้ำมันหอยมาปรุงครับมาปรุงมาหมักไก่
อย่าไปยุ่งเขาเอาตัวให้รอด
เออเออเกาหลี cover ไปเลยตื่นตื่นเออเออ
เฮ้ยทำไมอร่อยอ่ะ
เอ้า
เออพี่ไก่